ทำไงได้บ้างผู้มีชื่อในโฉนดที่ดินเสียชีวิตไปกว่า สามสิบ ปีแล้ว คลิปนี้ฟังกันครับพบกับทนายโจช่อง Tamika Law เช่นเคยวันนี้สาระดีๆมาฝากกับเพื่อนๆมีคอมเมนต์ของเพื่อนๆสอบถามเข้ามาว่ากรณีที่ผู้มีชื่อในโฉนดได้เสียชีวิตไปกว่า สามสิบ ปีแล้วเนี่ยไม่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือจดทะเบียนแก้ไขอะไรเลยเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะไปทำนิติกรรมจำหน่ายจ่ายโอนอะไรให้ใครได้เลยเนี่ย ถ้ากรณีอย่างนี้เราจะทำยังไงได้บ้าง เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินเมื่อเจ้าของที่ดินหรือผู้มีชื่อในโฉนดที่ดินเนี่ยได้เสียชีวิตไป ที่ดินดังกล่าวก็จะเป็นทรัพย์มรดกถ้าเดิมก็จะเรียกว่าทรัพย์สินแต่พอเสียชีวิตไป ทรัพย์ที่มีอยู่ก็จะเรียกเป็นทรัพย์มรดกซึ่งทรัพย์มรดกก็จะตกแก่ทายาททันที นะครับมีผลทันทีก็รอให้ไปจดทะเบียนให้มันถูกต้องนะครับแต่ทีนี้ในเมื่อเจ้ามรดกซึ่งเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะมาทำนิติกรรมอะไรได้เลยเนี่ยต้องมีคนมาทำแทนผู้ที่เสียไปเนี่ยนะครับคือเจ้ามรดกผู้นั้นเขาเรียกว่าผู้จัดการมรดก นะครับซึ่งการจัดการมรดกก็สามารถไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยเป็นคนแต่งตั้งมีคำสั่งแต่งตั้ง ผู้ที่มีอำนาจก็คลิปที่แล้วได้เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าผู้ที่มีอำนาจในการไปยื่นขอตั้งผู้จัดการมรดกมีใครบ้างเมื่อทายาทที่ยังอยู่นี่นะครับไปยื่นคำร้องแล้วก็ไต่สวนคำร้องจนมีคำสั่งว่าให้ตั้งผู้ที่ไปร้องเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดก หน้าที่ของผู้จัดการมรดกก็คือแบ่งปันทรัพย์มรดกให้กับทายาทรวบรวมทรัพย์สินที่มีอยู่ของเจ้ามรดกนะครับแบ่งปันให้กับทายาทให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของทายาทตามข้อตกลงถ้าหากตกลงกันไม่ได้อะไรต่างๆก็ต้องแบ่งไปตามสิทธิ์ก็คือคนละส่วนเท่าๆกันอันนี้โดยหลักทั่วไปก่อนว่าเป็นหน้าที่ของผู้จัดการมรดกแต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าและไอ้ที่นานมากเนี่ยเสียชีวิตไปนานมากเนี่ยมันจะมีอายุความมีอะไรไหมในการยื่นขอตั้งผู้จัดการมรดกอันนี้ไม่มีเรื่องกำหนดระยะเวลาไว้ว่านานแค่ไหนที่จะยื่นได้ไม่ได้ดังนั้นหลังจากที่เจ้ามรดกเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมายื่นคำร้องจัดการมรดกได้นะครับไม่ได้มีระยะเวลากำหนดว่าห้าปีสิบปีไม่สามารถที่จะยื่นได้อันนี้ยื่นได้ตลอดแต่มันก็เป็นกรณีที่ว่า ก็จะเกิดความกังขาว่าเอ๊ะคุณไปทำอะไรอยู่ตั้งนาน <laughs> นะครับไปทำอะไรอยู่ตั้งนานเสียชีวิตไปในเมื่อทายาทที่อยู่ก็จำเป็นจะต้องเอาที่ดินมาแบ่งมาปันเพื่อไปใช้ประโยชน์ก็มีบางกรณีนะครับที่อาจจะความได้ไม่เข้าใจว่ามันมีการต้องไปตั้งผู้จัดการมรดกแล้วมาแบ่งปันเนี่ยถ้าบางครอบครัวที่ไม่เข้าใจในเรื่องพวกนี้นะครับก็ยังคิดว่าไม่เป็นอะไรหรอกนะครับก็ทำกินกันไป ทายาททุกคนก็ยังมาทำกินในแปลงนี้อยู่ก็ทำมาเรื่อยๆเพราะยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปจำหน่ายจ่ายโอนอะไรก็ยังคิดว่ามันไม่สำคัญอะไรก็ทำกันมาเรื่อยๆคิดว่าใครทำตรงไหนก็จะได้ตรงนั้นอันนี้เป็นเขาเรียกว่าแบ่งปากกัน ตกลงกันด้วยปาก แล้วก็เข้าใจว่าอันนี้ของฉันอันนี้ของฉันอันนี้ของฉันแต่พอจะไปทำนิติกรรมเอาไปจำนอง หรือจะทำการขายหรือรุ่นลูกรุ่นหลานเข้ามาแทนรุ่นก่อนๆก็มาถามว่าอ้าวแล้วใบมันอยู่ไหน <laughs> นะครับรุ่นลูกรุ่นหลานก็จะมาถามแล้วใบโฉนดอยู่ไหนก็ปรากฏว่าอ้าวยังเป็นชื่อเดิมอยู่ยังเป็นชื่อของคุณตาคุณทวดอยู่ก็เลยมาตื่นตัวว่าทำไงนะครับอันนี้กรณีอย่างนี้ก็เกิดขึ้นก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าไม่มีอายุความนะครับสามารถที่จะทำได้แม้ว่ามันจะนานมากเกินไปแต่ถ้ามันนานมากเกินไปเนี่ยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพวกเอกสารอะไรหลักฐานต่างๆที่จะมายื่นคำร้องขอจัดการมรดกบางครั้งมันอาจจะสูญหายไปเช่นใบมรณบัตรหรือใบอะไรต่างๆใบสมรสของรุ่นปู่รุ่นทวดนะครับแล้วก็รายชื่อทายาทของรุ่นเก่าๆนะมันจะหมดไปอันนี้ก็จะในการสืบค้นก็จะหายากใบรับรองการเสียชีวิตก็ไม่มีบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็คือความยากลำบากที่จะเกิดขึ้นแล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่สามารถที่จะไปใช้ที่ดินแปลงนี้ไปทำนิติกรรมอื่นๆได้ถ้ามีการต้องจดทะเบียนนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียเปรียบหรือข้อจำกัดที่เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนในโฉนดที่ดินที่ผู้มีชื่อในโฉนดได้เสียชีวิตไปนานแล้วนะบางครั้งเวลาเข้าไปยื่นจัดการมรดกซึ่งบางทีก็เป็นรุ่นเหลนไปยื่นศาลท่านก็จะถามนะคุณไปทำอะไรอยู่คุณไปทำอะไรอยู่ตั้งนานศาลก็ท่านท่านไต่สวนไปท่านก็มีคำสั่งตั้งเป็นผู้จัดการมรดกนะครับแต่ท่านก็จะถามว่าเอะใจว่าเฮ้ไปทำอะไรอยู่ส่วนใหญ่แล้วหลังจาก เจ้ามรดกเสียชีวิตไปก็ไม่นานครับบางคนอาทิตย์เดียวจัดการเรียบร้อยแล้วก็มายื่นเลยประมาณสองวันสามวันก็มีบางทีอาทิตย์หนึ่งก็มี อันนี้ที่ที่เห็นทั่วไปเขาจะรีบทำเพราะว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทายาทผู้อยู่สามารถที่จะนำที่ดินมาแบ่งปันกันแล้วเอาไปทำประโยชน์ในส่วนของ แต่ละคนที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับไปอันนี้ก็มาฝากเป็นข้อคิดข้อ สังเกตให้กับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามาว่าสามารถที่จะจัดการมรดกกรณีที่ผู้มีชื่อในโฉนดที่ดินเสียชีวิตไปนานแล้วเนี่ยสามารถทำได้ไหมทำได้ครับทำได้อย่างที่เล่าให้ฟังว่าข้อจำกัดก็จะมีเพียงว่า เรื่องเอกสารหลักฐานอะไรมันก็จะบกพร่องไปการแสวงหาอะไรต่างๆมันก็จะ ยุ่งยากขึ้น หรือบางทีก็จะไปตามตัวผู้ที่จะมาเซ็นยินยอมผู้ที่จะมาอะไรนี่ก็ จะยุ่งยากขึ้นเพราะกรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้ที่จะง่ายที่สุดที่จะทำได้ ก็คือมาตั้งผู้จัดการมรดกหากทายาทคุยกันได้นะครับหากทายาทสามารถคุยกันได้ให้ตั้งผู้จัดการมรดกแล้วก็เอามาแบ่งปันกัน แต่ถ้ากรณีที่ทายาทคุยกันไม่ได้เลยอันนี้ก็เริ่มเป็นปัญหาแล้วครับเป็นปัญหามากเลยนะครับ กรณีที่มันเอกสารอะไรหลักฐานมันนานมากรุ่นพ่อรุ่นแม่อาจจะคุยกันได้แต่พอมารุ่น ลูกรุ่นหลานเนี่ยเริ่มจะคุยกันไม่ได้ นะครับอันนี้ก็ฝากเป็น อุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆว่าหากเจ้ามรดกท่านเสียชีวิตไป ก็ให้รีบดำเนินการส่วนจะแบ่งหลังจากตั้งผู้จัดการมรดกแล้วจะแบ่งปันกันยังไงอันนั้นก็ค่อยว่ากัน นะครับมาทะเลาะกันทีหลังหลังจากตั้งผู้จัดการมรดกแล้วก็ดีกว่าที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับก็ยังจะดีกว่า นั้น ก็ฝากเป็นเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามาก็หวังว่าคงจะเป็นที่กระจ่างพอสมควรครับไม่อยากพลาดสาระดีๆก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้กดหัวใจกดแชร์กดไลค์เซฟคลิปนี้ไว้อ่ะอย่าลืมนะครับติดตาม คลิปต่อไปครับ